สวัสดีครับ วันนี้ก็คลิปโอ๊ตออนไลน์นะครับ กลับมาแล้วนะครับ ประจำวันที่ 24 เมษายนนะครับ ขอโทษที่มาช้านะครับ วันนี้ คือช่วงนี้อย่างที่ผมเคยเกริ่นนะครับ ว่าผมลงมาขายของที่ระนองนะครับ เปิดร้านขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะฮะวันนี้ยุ่งมาก คือยุ่งตั้งแต่เปิดร้านเลยยันเที่ยงเลยครับ จัดของส่งของ เครียดครับ ธุรกิจขายดีมากเลยนะครับ วันนี้นะฮะ แพ็กกันให้วุ่นให้วายเลยนะครับ ก็เลยหายไปเลย แล้วก็ วันนี้รถส่งของ2คันเลยนะฮะก็เลยวุ่นวายมากนะครับ แล้วก็ตอนบ่ายก็อยู่คนเดียว เพราะว่า น้องๆต้องไปช่วยส่งของก็เลย สุดๆ วันนี้ขอโทษด้วยนะที่คลิปมาเย็น แต่ว่าตอนเย็นๆนะประมาณ 5 โมง กว่าๆนะครับ ผมมีไลฟ์นะฮะเพื่อนๆก็ เดี๋ยวผมทำลิงก์ให้นะฮะดูท้ายคลิปนี้ได้นะครับเผื่อใครกำลังสนใจแต่แบบช่วงนี้โควิดไปไหนมาไหนไม่ได้นะครับ ผมก็มีไลฟ์ตัวอย่างให้เห็นว่าขั้นตอนการสอนผ่านทาง Skype มันเป็นยังไง เราจะอยู่ที่ไหน คุณจะอยู่ต่างประเทศ ผมจะอยู่กรุงเทพ ผมจะอยู่เชียงใหม่ ผมก็สามารถกักตัวที่บ้านได้ และเราก็คุยกันรู้เรื่องนะครับ หากใครสนใจเรียนนะครับ ดูตัวอย่างท้ายนะฮะคลิปที่ผมทำลิงก์ไว้ของวันนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ ยังไงวันนี้ฮะผมปกติอยู่แล้วนอนดีอย่างหนึ่งนะผมต้องไปนอนแล้วนะฮะจริงๆนะฮะ ปกติ 2 ทุ่มนี้โอ๊ตหลับเลยนะฮะแล้วก็ตื่นมาดูบอลดึกๆ แล้วก็ตื่นเช้าทำงานนะครับ นะแต่วันนี้มีสอนไปแล้ว แล้วก็วันนี้ตอนนี้นั่งคนเดียวอีกแล้วนะฮะนั่งอัดคลิปนะครับมาคุยแต่ว่ารายงานความเป็นอยู่นะครับ ว่าช่วงนี้อยู่ระนองนะครับ แต่เดี๋ยวเดือนหน้าผมต้องไปรามา ซึ่งน่ากลัวมากรามาเนี่ยนะอ่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ช่วงนี้เรามีโปรนะครับผมดูโปรได้ดูตามภาพเลยนะครับ โปรโมชั่นดีๆนะครับ คอร์สสีเขียวข้างบนเป็นคอร์สช่วงนี้เป็นโปรปกติ แล้วผมมีโปรพิเศษนะครับลดนะครับ แล้วก็ยังมีเครื่องมือให้ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ลดแต่เครื่องมือเบิ้ลเลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจ แล้วก็ในคลิปที่ผมไลฟ์วันนี้นะครับ ลองสัมภาษณ์บรรยากาศดูว่า เพื่อนที่เขาสัมผัสเครื่องมือครั้งแรกเนี่ยบางคนยังไม่เข้าใจว่า ไอ้เครื่องมือช่วยหาสินค้าขายดีมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยคุณอาจจะไม่เข้าใจลองสัมผัสบรรยากาศว่าเพื่อนเขารู้สึกยังไงก่อนนะครับ การันตีเลยว่า <coughs> เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆ ที่ไม่รู้จะขายอะไรจริงๆนะครับ แล้วก็ติดต่อได้นะครับมุมซ้ายล่างนะครับ 0661599399 นะครับหรือจะสแกน QR code ก็ได้นะ QR code นี้เลยหรือไปที่หน้าเว็บไซต์ oatonline นะครับคลิกที่เพิ่มเพื่อนนะครับถ้าเป็นคอมมันก็จะเด้งมา QR code ให้สแกนแต่ถ้าเป็นมือถือมันจะเด้งไปที่ LINE เลยนะครับเผื่อสนใจก็ทักมาได้ทาง LINE นะครับอ่ะคลิปนี้เกินนานหน่อยนะฮะเล่าความเป็นอยู่เพราะ ช่วงนี้ก็เล่าสารทุกข์สุขดิบกันนะครับก็กักตัวที่บ้าน work from home กันเพียบเลยอะไรเงี้ยนะครับส่วนผมก็ ลงมาเปิดธุรกิจนะฮะเป็นธุรกิจขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะครับก็คือส่วนหนึ่งออนไลน์มันขายดีแต่ผมออนไลน์บ้างแล้วก็ค้าขายบ้างแต่ผมมองว่าคนต่างจังหวัดยังไงยังไงก็ต้องใช้มอเตอร์ไซค์ไปกินไปอะไรก็แล้วแต่ต้องออกก็ต้องมอเตอร์ไซค์หรือถ้าเกิดคนกรุงเทพถามว่าคุณขับรถยนต์ส่วนใหญ่นะครับถ้ารถเสียต้องซ่อมไหม ธุรกิจนี้เหมือนซื้อกินซื้อใช้เลยครับ มันไม่ใช่สินค้าฟุ่มเฟือยมันเป็นสินค้าที่ความเป็นจำเป็นที่เขาต้องซ่อมนะฮะเนี่ยเวลามองธุรกิจอยากให้มองอย่างนี้ นะครับอยากให้มองอย่างนี้นะครับเพื่อนๆอย่าไปมองว่าความฝันเราต้องคิดถึงเรื่องความเป็นจริงอันนี้คือเหมือนมองหาของขาย eBay ด้วยนะในสถานการณ์อย่างเงี้ยทั่วโลกอะครับ เงินเดือนลดลงฝืดเคืองเราต้องหาสินค้าที่เหมือนว่าลูกค้าจำเป็นต้องซื้อกินซื้อใช้บางคนเนี่ยขายอะไหล่รถยนต์นะฮะใน eBay นะครับแถว เขาเรียกว่าอะไรนะบ้านหม้ออะไรเงี้ยก็ยังขายดีอยู่เลยนะครับลูกค้าก็ยังซื้อ นะครับเพราะรถยนต์เสียก็ต้องซื้ออะไหล่มาซ่อมนะครับฝรั่งซ่อมเองด้วยนะครับถือว่าธุรกิจแนวนี้ผมบอกเลยว่า ถ้าใครคิดจะทำนะผมมองว่าทำได้เลยสนับสนุนเต็มที่เลยนะครับ อ่ะสินค้าตัวนี้นะครับผมก็หาจากเครื่องมือของoatonline นะครับซึ่งที่ผมพูดในคลิปด้วยแหละนะครับ คุณจะมีไอเดียหาสินค้าเลยนะครับและวันนี้นะครับสิ่งที่ได้จากลิงก์ตัวช่วยของผมนะครับผมได้สินค้าตัวนี้เป็นตุ๊กตานางรำจริงๆหน้าตาสำหรับผมก็ถือว่าขี้เหร่นะ <laughs> ไม่ค่อยสวยมากนะครับ ขายบน eBay นะครับราคาสีเขียวอยู่ที่ 29.95 เหรียญค่าส่งอีก 7 เหรียญขายไปเมื่อ 14 เมษายนวันนี้ 24 10 วันที่แล้วครับ from Thailand ผู้ขายคนไทยแล้วก็ผู้ขายเป็น Top Rated Seller ขายดีมีเงินหลายหมื่นบาทกำไรหลายหมื่นนะฮะคนที่ขายดีจะติดป้าย Top Rated Seller แต่ว่าคนนี้บอกเลยว่า ไม่ไปไหน work from home ก็สามารถทำเงินได้และของอยู่เนี่ยเราสั่งผ่าน Shopee มานะฮะบางคนถ้าส่งผ่าน DHL รถมารับถึงบ้านด้วยนะฮะแต่ถ้าบางคนต้องไปไปรษณีย์ไทยหน่อยนี่ก็ระวังนิดนึงนะครับช่วงนี้นะฮะไปรษณีย์คนก็ยังเยอะอยู่นะฮะเพราะพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อยู่เยอะนะครับ อ่ะ ด้วยที่ความเป็นเหรียญนะครับแปลงเป็นไทยบาทก็อยู่ที่936 บาทนะครับค่าส่งอยู่ที่218 บาทนะครับเบ็ดเสร็จพันกว่าบาท กำไรแน่นอนครับนะกำไรแน่นอนนะฮะหลายร้อยด้วยนะครับแต่บอกเลยว่าถ้าจะขายตุ๊กตานางรำไม่ทำให้คุณรวยผมพูดเสมอใช่ไหมครับ หาสินค้าอื่นเพิ่มเติมวิเคราะห์หาสินค้าวิเคราะห์ keyword ลงทุกวัน จำไว้นะครับลงทุกวันอ่ะสำหรับสมาชิกที่อยากรู้เฉลยเผื่อรู้แหล่งทำมาหากินสินค้าประเภทนี้นะครับ R23042021E1 นะครับผมย้ำทุกคลิปเสมอนะครับว่า ขยันหาขยันลงและคุณจะมียอดขายเป็นแสนต่อเดือน นะครับหลายคนมากที่ยอดขายเป็นแสนหรือหลายแสนบาทต่อเดือน และรวมแล้วกำไรหักเป็นก็เป็นหลายหมื่นอยู่เมืองไทยนะถ้าไม่ต้องไปไหนอะไรมากอย่างโควิดทำกินเองนะฮะ ถ้าได้กำไร 20,000 ผมบอกเลยว่ามีเงินเก็บอยู่บ้านไม่ต้องเสียค่าน้ำมันรถอะไรด้วยยิ่ง work from home อย่างเงี้ยดีเมื่อก่อนบางคนทำงานประจำต้องวิ่งขับรถเสียค่าน้ำมันเดี๋ยวนี้ผมว่าคุณ save เงินค่าเดินทางได้เยอะเลยนะโควิด นะครับถ้าไม่โดนลดเงินอะไรนะครับงานที่ยังอยู่แต่ก็ต้อง work from home นะครับช่วงนี้นโยบายรัฐบาลเขาก็สนับสนุน work from home ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลนี้แน่นอนเลยหรือเอกชนก็แล้วแต่นะครับแต่จริงๆทุกคนก็กลัวติดด้วยแหละ work from home ไปคลิปนี้พูดนานหน่อยอย่าบ่นอะไรนะครับ <laughs> อ่ะโปรโมชั่นคอร์สเรียนต่างๆถ้าสนใจนะครับมีที่หน้าเว็บไซต์นะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเรียนผมแนะนำลองไปโหลดดูนะครับแล้วก็ทักผมมาได้นะที่โปรแกรม skype.com นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ แต่ <coughs> นี้ผม login ไปแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดตรงนี้ sign in เดี๋ยวมันจะมี sign up นะครับแล้วก็ลองดาวน์โหลดโปรแกรมดูนะครับuser ผมก็จะเป็นปิดไปแล้วด้วย Skype ลอง add มาเซิร์ฟได้นะครับผมมีโปรแกรม Skype นะครับ นี่ user ผมนะฮะมุมซ้ายบนนะครับสวิตวิภาคพิมพ์แค่นี้พอนะฮะ เนี่ยสวิตนะฮะวิภาคนะครับเล็กหน่อยนะแล้วเนี่ยรูปโปรไฟล์ที่เป็นรูปหน้านะครับรูปหน้าผมนะฮะ ก็ทักมาได้นะครับแล้วก็ลอง test หน้าจอการคุยกันรับรองว่ารู้เรื่องนะครับ รายละเอียดคอร์สต่างๆเบื้องต้นก็ไปดูในนี้ได้นะครับหรือสอบถามเข้ามาในไลน์ได้แล้วก็ท้ายคลิปครับยังไงก็ฝากรบกวนนะครับถ้าเห็นว่าช่องนี้มีประโยชน์นะฮะอยากติดตามก็ กด Subscribe กดกระดิ่งเวลามีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้รู้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยครับว่ามีผู้ติดตามช่องเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เป็นกำลังใจเรียนไม่เรียนไม่ว่าครับยังไงก็ถ้าสนใจชอบก็ Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ